ชื่อไรน้อง
ชื่อแพนเค้กค่ะ
แม่แพนเค้กอยู่มันแพมเพิร์สเหรอ
เอาไหมคะ นวดนะคะ นวดนะคะนวดนะคะ เก็บเอวฉันเหยียบต้นคอ
ตายเลยค่ะตายเลยค่ะ แม่แค่เดียวเหยียบต้นคอกูมรณะ
นวดนะคะ จะมุ่ง80 บาท นวดเป็นบุษราน ไม่รู้วันไรเอ้ยตายแล้ว
วันนารุกเลยบ้า อย่างอีตั้มเลย
นวดนะคะนวดนะคะ
นี่น้องเคยนวดมามั่งแล้ว
เคยนวดกันมาก่อนอยู่เที่ยวจังอยู่หน้ายุ่งอยู่ยันตาข้าวเที่ยวหน้าตาดวง
ไปนวดได้ร้อย
นวดข้าวจัง
มันขึ้นหนีดคอกูจะเหม็น
นวดนะคะ
มีเพลงฟังไหม
มีกับเพลงฟังเอาเดี๋ยวนี้นะคะ
เนี่ยนั่น
ค่ะ
เนี่ยจะจริง
ได้ค่ะ
มีเป็น
มีเป็นค่ะ
อ๋อ
น้องลองให้ฟังกะของเอเชีย
อ๋อน้องลองเองได้กัน
กะฟังเลย แค่ได้แอบมองแค่นั้น แค่อยากต่อยเปลือกกลับหลัง แค่อยากแจ๋งให้ถึงรัง แค่อยากนั่งเป็นไกวใจ เขามีคู่ รู้ว่ามีลูกตรอง อันเต้าไม้พรองน้องยังอยากลองเพราะต้องการ ลองรักคนไกลแดน และมันผิดตรงไหน ไม่ได้รักแจ็คก็ไกล แจ็คไปก็ไกลผัวฉัน
แลนเกิดจากเปลือกเคยมันบาน ให้หัวใจจางวิบานเด่นยิ้มฟรี หุบไม่หุบ แลนไม่แลน แจ้งให้ดี อันนั่งแจ้งเคยระบายจีของตัวเอง
ว่าก็จังนำแกงแค่ระบายที่
ตายหูก่อน เฮ้ยตายก่อน มาตายวงลงบนกลางคูเลย ไอ้ แม่เอ้ยแม่ตายแล้วจ้า ใจเลยจริงใจแล้วเออ
ว้าย
ไอ้ยะ ยกขึ้นก่อนแต่นวลน้อง โอ้นวลน้องแม่น้องตะพี่ โยมันปีเลยนะจมยง ไอ้ยะ
ตกลงหนวดไม่หนวดอ่ะ